PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อสำคัญมากนะครับ ในวงการวิศวกรรมชีวการแพทย์ ก็คือเรื่องกฎระเบียบยาชีววัตถุ หรือ biologics และก็ยาชีววัตถุคล้ายคลึง biosimilars ข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากภาพรวมหลักสูตรเฉพาะทางเลยนะครับ ได้ข้อมูลจากคนในวงการจริง ๆ เป้าหมายก็คืออยากกลั่นเอาประเด็นสำคัญออกมาว่าทำไมยาพวกนี้ถึงได้ซับซ้อน แล้วกฎมันต่างจากยาเคมีทั่วไปยังไง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ายาชีววัตถุนี่ซับซ้อนมากนะคะ ทั้งโครงสร้างโมเลกุลที่ใหญ่แล้วก็กระบวนการผลิตที่ต้องใช้สิ่งมีชีวิต แบบว่าเซลล์อะไรพวกเนี้ยค่ะ การควบคุมคุณภาพ ความปลอดภัยก็เลยต้องเอ่อเข้มงวดเป็นพิเศษมากๆ การเข้าใจกฎ จี เอ็ม พี ในบริบทนี้เลยสำคัญมากค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามกฎ แต่คือสร้างความมั่นใจจริง ๆ
งั้นถ้าเริ่มจากจุดแรกเลย ความต่างระหว่างยาชีววัตถุกับยาเคมีที่เราคุ้นๆกันเนี่ยครับ มันต่างกันแค่ขนาด หรือว่ามีอะไรที่ลึกกว่านั้นครับ ที่ทำให้กฎมันต้องต่างกันไปด้วย
ค่อนข้างเป๊ะๆทำซ้ำง่ายกว่า แต่ยาชีววัตถุอย่างพวกวัคซีน โปรตีน หรือเอ่อ monoclonal antibody เอ็ม เอ บี เอส เนี่ย เราผลิตจากเซลล์ ซึ่งมันอืมมีความผันแปรตามธรรมชาติสูงกว่าทำให้ตัวกระบวนการเนี่ย แทบจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ไปด้วยเลย การควบคุมก็เลยต้องเข้มตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความผันแปรตรงนี้เองที่ทำให้มันท้าทาย แล้วอย่างยาชีววัตถุคล้ายคลึงหรือ biosimilars ครับ ที่ทำตามยาต้นแบบ มันท้าทายต่างกันไหมครับ
ก็ท้าทายไปอีกแบบนะคะ อันนั้นเป้าหมายคือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันคล้ายกับยาต้นแบบจริง ๆ ทั้งคุณภาพ ความปลอดภัย ประสิทธิภาพคือต้องใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าเราก็ก๊อปปี้กระบวนการผลิตดั้งเดิมมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่ไหมคะ การจะแสดงว่ามันคล้ายกันเนี่ยต้องใช้ข้อมูลวิเคราะห์เปรียบเทียบที่ละเอียดมากๆเลยค่ะ ที่เรียกว่า comparability exercise อะค่ะ ส่วนนี้มักจะใช้ทรัพยากรเยอะมากในการพัฒนา
ครับผม ไม่ว่าจะเป็นยาตัวไหน หลักการพื้นฐานอย่าง จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ดีใช่ไหมครับ แต่ฟังดูแล้วเหมือน จี เอ็ม พี สำหรับชีววัตถุนี่จะ อืม เข้มข้นกว่าปกติ
ครอบคลุมทั้งคน สถานที่ อุปกรณ์ เอกสาร กระบวนการ แต่สำหรับยาชีววัตถุเนี่ย จะเน้นหนักมาก ๆ เรื่องการป้องกันการปนเปื้อนค่ะ โดยเฉพาะการปนเปื้อนจากพวกจุลินทรีย์ในกระบวนการผลิตแบบปลอดเชื้อ หรือ aseptic processing เพราะว่ายาชีววัตถุส่วนใหญ่มันจะทนความร้อนสูง ๆ ไม่ได้ การฆ่าเชื้อขั้นตอนสุดท้ายแบบ terminal sterilization เนี่ย มันทำได้ยากหรือทำไม่ได้เลย การควบคุมทุกอย่างทั้งสภาวะแวดล้อมขั้นตอนต่างๆ ก็เลยต้องเข้มงวดสุดๆ เลยค่ะ
มีแนวคิดใหม่ๆ เข้ามาช่วยจัดการความซับซ้อนพวกนี้บ้างไหมครับ เห็นมีพูดถึง Quality by Design หรือ คิว บี ดี
ใช่ค่ะ คิว บี ดี นี่เป็นแนวทางที่สำคัญมาก เป็นเชิงรุกเลยนะคะ คือแทนที่จะรอทดสอบคุณภาพตอนสุดท้าย คิว บี ดี คือการออกแบบคุณภาพเข้าไปตั้งแต่ต้นเลย ต้องเข้าใจตัวยาเข้าใจกระบวนการมาก ๆ ว่าปัจจัยไหนสำคัญ ซี พี พี ที่มีผลต่อคุณภาพยา ซี คิว เอ แล้วก็ออกแบบการควบคุมปัจจัยพวกนั้นอย่างเป็นระบบไปเลย เพื่อให้มั่นใจว่าเออผลิตภัณฑ์มันจะออกมามีคุณภาพสม่ำเสมอ ถึงแม้จะมีความผันแปรอยู่บ้าง
ฟังดูเป็นระบบที่ดีมากเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้ใครเป็นคนกำหนดมาตรฐานหรือเข้ามาตรวจสอบครับ
ก็ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของหน่วยงานกำกับดูแลค่ะ อย่างในอเมริกาก็ เอฟ ดี เอ ยุโรปก็ อี เอ็ม เอ หรือบ้านเราก็ อย. แล้วก็จะมีองค์กรกลางอย่าง ไอ ซี เอช ที่พยายามจะสร้างแนวทางให้เป็นสากลมากขึ้น ให้มันสอดคล้องกันทั่วโลกนะคะ
อีกเรื่องที่ดูจะสำคัญไม่แพ้กันคือ การตรวจสอบความถูกต้อง validation ใช่ไหมครับ เห็นมีศัพท์เทคนิคเยอะเลย ไอ คิว โอ คิว พี คิว process validation พวกนี้มันคืออะไรครับ ทำไมต้องทำขนาดนั้น
Validation คือการพิสูจน์ค่ะ พิสูจน์ด้วยหลักฐานจริง ๆ ว่าสิ่งที่เราออกแบบหรือควบคุมไว้เนี่ยมันใช้งานได้ผลตามที่เราต้องการ ตั้งแต่ตัวเครื่องมืออุปกรณ์ ไอ คิว โอ คิว พี คิว ว่าติดตั้งถูก ทำงานได้ตามสเปค ให้ผลที่ต้องการจริง ๆ ไปจนถึงตัวกระบวนการผลิตเลย process validation ว่าผลิตยาได้คุณภาพสม่ำเสมอจริงไหมในระยะยาว ทั้งหมดก็จะอยู่ภายใต้แผนที่เรียกว่า Validation Master Plan หรือ วี เอ็ม พี ค่ะ เป็นแผนแม่บทคุมทุกอย่าง มันจำเป็นมาก ๆ ค่ะ เพราะเป็นเหมือนหลักประกันว่ายาที่ออกมามันปลอดภัยมีประสิทธิภาพจริง ๆ โดยเฉพาะกับยาที่ซับซ้อนแบบนี้
สรุปก็คือ การเข้ามาทำงานด้านยาชีววัตถุเนี่ย วิศวกรต้องเจอทั้งความซับซ้อนทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็กฎระเบียบที่เข้มงวดมากๆ ตั้งแต่เข้าใจตัวยา ออกแบบควบคุมกระบวนการผลิตที่ต้องปลอดเชื้อ ต้องสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องพิสูจน์ทุกอย่างด้วย validation อีกที ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายเดียวคือ ยาที่มีคุณภาพ ปลอดภัย ถึงมือผู้ใช้
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดนะคะ เพราะมันคือยารักษาโรคที่เราหรือคนใกล้ตัวอาจต้องใช้ในอนาคต พอมองไปข้างหน้าเนี่ย ด้วยความซับซ้อนต้นทุนที่สูง กฎที่เข้มงวดขนาดนี้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า นวัตกรรมหรือการปรับปรุงกฎในอนาคตเนี่ย ควรจะเป็นไปทางไหน ที่จะทำให้ยาชีววัตถุดีๆ ที่จำเป็นเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ปลอดภัย มีคุณภาพสูงสุดนะ แต่ยังทำให้คนทั่วโลกเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วย ทั่วโลกเลย อันนี้น่าคิดต่อค่ะ